สวัสดีน้องๆ ว่าที่เด็กเตรียมทุกคนนะคะ พวกพี่มาจากกลุ่มนักเรียน AIC รุ่นที่ 24 TU 83 วันนี้พี่ๆ จะพาน้องๆ ไปรู้จัก AIC กัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่นเลย อะไรที่ทำให้เกตอยากเข้าโรงเรียน Triam Udom หรอ
เพราะ Triam Udom เป็นโรงเรียนที่วิชาการดี เข้มข้น นักเรียนมีศักยภาพที่แตกต่างกันไป ทำให้มีแรงผลักดันตนเอง ได้พัฒนาในหลาย ๆ ด้าน ได้เข้ามาอยู่ในสังคมใหม่ ๆ ได้เปิดโลกทัศน์ครับ แล้วฮาน่าล่ะ
สำหรับเรานะ เราคิดว่า Triam Udom เป็นโรงเรียนที่กิจกรรมเลิศ หลากหลาย ทำให้ได้รู้จักเพื่อนเยอะ ได้ค้นพบทักษะที่อาจจะไม่รู้มาก่อนว่าสามารถทำได้ จากการลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ก้าวออกจาก comfort zone และทำสิ่งที่ยังไม่เคยทำมาก่อน ซึ่งกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรม ก็มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะ ยกตัวอย่างเช่น AIC นั่นเอง ฮันแน่ ฟังดูน่าสนใจขนาดนี้ น้องๆ คงอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่า AIC คืออะไร และพวกเราทำงานกันยังไง เพราะงั้นไปดูกันเลย
AIC คือกลุ่มนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาที่มีใจรักในการทำกิจกรรม และมุ่งหวังจะสร้างสิ่งดีๆให้กับโรงเรียน โดยกิจกรรมที่ AIC จัดเนี่ยก็มีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นฐาน AIC โครงการพัฒนาศักยภาพ งานปฐมนิเทศ AIC ค่าย AIC และซุ้มเกมงานสืบสานวัฒนธรรมไทย โดยสิ่งที่เราได้รับจากการเข้าร่วมกิจกรรมของ AIC ก็คือการได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ การได้รู้จักเพื่อนเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ และเพื่อนแต่ละคนก็เป็นมิตรและน่ารักมากด้วย ที่สำคัญ AIC ทำให้เสียงของทุกคนมีค่า ทุกคนจะรับฟังความเห็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม
อันดับแรกเมื่อพวกเรามีงาน พวกเราก็จะมารวมตัวประชุมกัน เพื่อระดมความเห็นของนักเรียนกลุ่ม AIC หลาย ๆ คน โดยทุกคนสามารถเสนอไอเดียได้อย่างอิสระและเต็มที่เลย จากนั้นทุกคนก็จะได้เลือกทำหน้าที่ตามความสมัครใจของตัวเอง เมื่องานเสร็จแล้ว พวกเราก็จะมาสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยกัน เพื่อแก้ไขและปรับปรุงในการทำงานครั้งต่อ ๆ ไปให้ดีขึ้น ต่อไปไปดูภาพกิจกรรมของ AIC กันดีกว่า
สวัสดี Socialcam
ก่อนจากกันไป พวกเราก็มีโพสต์กิจกรรมให้น้องๆได้ลองร่วมสนุกกัน สามารถติดตามได้ทาง IG และ Facebook ของ AIC เลย อย่าลืมไปเล่นกันนะ
สุดท้ายนี้ขอฝากช่องทางการติดต่อพวกเรานักเรียนกลุ่ม AIC สามารถมาติดตามข่าวสารกันได้ที่ Facebook AIC Instagram @AIC_ Triam Udom หรือ YouTube AIC Triam Udom เพราะใครๆก็เป็น AIC ได้ แล้วเจอกันในงานครั้งถัดไปนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ